สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องของเรานะครับ ผมรับรองได้ว่าได้ความรู้ และเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านแน่นอนนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ หรือแม้กระทั่งว่า สนใจเรื่องเหรียญ เพื่อจะนำไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายเหรียญต่อไปนะครับ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ ข้อมูลถึงจะได้ไม่ตกหล่นและก็จะได้รู้และทราบ และเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 1 บาท รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ 10,000 บาทเลยนะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเหรียญชนิดราคา 1 บาท รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับดังภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้ดีหรือว่าได้พบเจอหรืออาจจะมีอยู่ภายในบ้าน หรือว่าเคยจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ดูด้าน หลังของเหรียญแล้วยังไม่พอนะครับ ต้องดูทางด้านหน้าของเหรียญอีกนะครับสำหรับ จะได้รู้ว่า เป็นแบบที่ไม่มีราคาหรือแบบที่มีราคานะครับ อันดับแรกนะครับ ชมแบบที่ยังไม่มีราคาก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแบบที่ยังไม่มีราคานั้นก็จะเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกชนิดราคา 1 บาทแบบปกตินะครับ แต่เหรียญที่มีราคา 10,000 บาทนั้น ผมจะขึ้นภาพเป็นตัวอย่างให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้นได้ดูเข้าใจแบบง่าย ๆนะครับ เป็นภาพที่ผมทำขึ้นประกอบเพื่อให้เพื่อนๆนั้นเข้าใจง่ายนะครับ ผมจะนำด้านหลังของเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกชนิดราคา 1 บาท แล้วก็ด้านหน้าของเหรียญ ชนิดราคา 1 บาทแบบหมุนเวียนมาให้ชมนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นั้นที่มีราคาเหรียญละ 10,000 บาทนั้น ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังของเหรียญนั้นจะเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกชนิดราคา 1 บาท แบบปกตินะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้น จะเป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทแบบหมุนเวียนแบบพระเศียรเล็กนะครับ ย้ำนะครับ ภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมเป็นภาพที่ผมทำขึ้นประกอบให้พี่ๆเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ภาพเหรียญจริงนะครับ เหรียญจริงผมก็ไม่มีนะครับ ผมก็ทำภาพประกอบให้พี่ๆเข้าใจนะครับ ว่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถึงจะมีราคานะครับ ถ้าสภาพสวยๆนั้นราคา 10,000 บาทนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาหน่อยราคาก็จะลดหลั่งลงมาตามสภาพของเหรียญนะครับ อาจจะเหลือหลักพันนะครับ หลักพันกลางๆ หรือว่าพันปลายๆนะครับ แต่ถ้าสภาพสวยใหม่วิ่งนั้น 10,000 บาทได้แน่นอนนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ ในเรื่องส่วนราคานะครับ